เขาสวยยัง
แน่นอนสิ
แน่นอน โอเค สวัสดีค่ะนะคะพบกับรายการ Walk Around Sound Check เทปที่ สี่ แล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการฝึกงานค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ฝนคะ
สี่ห้าค่ะ
อ๋อตีห้าหรือคะตำรวจทุยประธานพลตำรวจเผานั่นเองนะคะ
อ่านามสกุลอะไรคะ
สารสินค่ะ
อ่ะ
ถ้าไม่รู้ก็ต้องทายออกแล้วค่ะแต่วันนี้อยู่มากี่ปีแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้แขกเซเลบริตี้สุดพิเศษไฮโซนะคะ
สี่ค่ะ
ก็คือพี่ฝนนะคะ จากสำนักวิชาศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฝนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้ท่านพ่อแม่พี่น้องฟังนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหน เพราะว่ามีมีคนเคยเห็นหน้ามาก่อนไงไม่เคยอยู่ในวงการไงเออ
อ๋อ อ๋อไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมถึง
เอา
อุ้ยตาย
ว่าอย่างนั้น
เอาฝากพูด
เข้าใจ
แรง
นะ
เลย มันก็รู้ตัวค่ะ
อ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อฝนนะคะซินีนาโชสิรินันท์ค่ะ
โอ้ยนางงามมาก ค่ะ
นักศึกษาสำนักวิชาศิลปศาสตร์ค่ะสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะฝึกงานที่กงสุลอเมริกาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริตจากการยิ่งกว่าดิฉันอีกค่ะนี่พูดเลยนะคะฝึกงานที่ไหนนะคะพี่ฝน
กงสุลอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อกงสุลเชียงใหม่นะคะ ไม่ทราบว่าพี่ฝนเนี่ย
ใช่
แบบจับพลัดจับผลูยังไงได้ไปถึงแบบโอ้ยกงสุลเลยนะ ไม่ใช่เรื่องแบบ ง่ายนะที่ว่าจะไปไปได้ไปแอลฝรั่งที่แบบมีระดับด้วยเงี้ย
ใช่ไหม
เออ
นั่นเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องมองการไกลใช่ปะ
มองกันไกลมองทำไมคะ
เอ้าก็มองสิคะเพราะว่าเราก็จะได้มีอนาคตที่ดีไงคะปีสี่แล้วก็ต้องมาหา
อ๋อ
แสดง
ลู่ทางกัน
อ๋อลักษณะ
ว่าเขาไม่มี
บ้าง
เหมือนด่าดิฉันไม่มีอนาคตนะคะณจุดนี้เออถ้าเดี๋ยวทำทำยังไงขั้นตอนการแบบว่าเลือกทำไมถึงเลือกกงสุลที่นี่
เออ เหมือน
ซึ่งแบบกงสุลมีประมาณพันกว่ากงสุลในประเทศไทย
เออแล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ใช่ไหม
เออ
ประเด็นคือว่าเราอะคล้ายๆว่าเป็นคนสุดท้ายของรุ่นเลยที่มีที่ฝึกงานด้วย
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ก็ทีนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนไงแล้วก็คืออาจารย์แปะประกาศแบบแปะที่ไหนอะแถวบอร์ดแถวอีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ แลดูเป็นคนไร้อนาคตมากเลยทีเดียว
จริงๆทุกคนมีหมดแล้วฉันเนี่ยคนเดียวเออแล้วทีนี้ฉันก็เลยสมัครไป
โอเค เออ อ่า
แล้วทีนี้อาจารย์รอบแรกเนี่ยอาจารย์ของสำนักเรานี่แหละจะเป็นคนสัมภาษณ์คล้ายๆว่าสแกนไปก่อนแหละ
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วทีนี้เราก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็เลือกไปสิว่าเราจะไปอยู่
เออไฮโซ
position ไหนซึ่งมันมีหลายตำแหน่งมากค่ะแล้วงานเนี่ยก็แตกต่างกันไปเราจะแบบได้ออก
อ่า อ่า อ่า
location คือไม่น่าเบื่อไปดูโรงแรมบ้างถ้าไปแผนกอื่นนะที่ไม่ใช่แผนกฉันถ้าแผนกฉันก็
อ่า อ่า
กินข้าวกับซุปอะไรคะเอ่อ
พี่ฝนทำแผนกอะไรคะ
political ค่ะ
อ๋อแปลว่าอะไรคะ political
โอ้โห
politics ไงคะก็แผนกการเมืองค่ะ
yeah
political แปลว่าอะไรก็ politics ไงคะดิฉันเข้าใจมากอะคุณคะ
กฎหมาย
ค่ะ
ถ้าเป็นเราเราจะบอกว่ากฎหมายนะ
อารมณ์เสีย อ่ากฎหมายกฎหมายใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะตัว
อ่า
เราเราก็เดี๋ยวค่ะฟัง
ปกครองสิ
อ่า
ดิฉันก่อนนะคะ
อ่าฟังฟังฟัง
ทีนี้เราสัมภาษณ์กับอาจารย์เสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็เขาก็จะส่งใบสมัครไปแล้วทีนี้ทางกงสุลเนี่ยก็จะเป็นคนคัดเลือกค่ะแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
อาจจะไปสัมภาษณ์กับเขาอีกทีหนึ่งเพื่อคัดเลือกเออเสร็จแล้วก็เขาประกาศผลแล้วก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
ได้เลยไม่ต้องสัมภาษณ์
ไฮโซ ถือถึงเป็นคนสุดท้ายแต่ว่าเป็นบรรดาคนหนึ่งในแบบผู้โชคดีที่ได้ไปฝึกกงสุลเลยนะ
อ่า
ทำทำตำแหน่ง politics ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างหลายอย่างค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอย่างแรกนะคะอ่านข่าวทุกวันเช็คข่าวแล้วมีข่าวอะไรไฮไลท์ที่น่าสำคัญ
อ่า อ่า
ที่น่าสนใจ
อ่า
ที่เป็น hot issue ไปรายงานซุปค่ะไม่ต้องรอให้ซุปมาอ่านข่าว
อ่า ไปงานรายงานซุปซุปเผ็ดหรือซุปข้าวโพดคะ
ซุปไก่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ดิฉันจะได้ตีกับคนถูกสัมภาษณ์ด้วยเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็อาจจะต้องไปร่วมสัมมนาต่างๆ
อ่า อ่า
เราอาจจะต้องไปพอสัมมนาเสร็จเราก็อาจจะต้องมี report เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมี discussion
อืม อ๋อ
กับ supervisor ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็คนต่างชาติค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือเราจะได้คุยกับต่างชาติด้วยใช้ภาษาอังกฤษด้วยอ๋อ
ค่ะแล้วซุปดิฉันเป็นคนไทยนะคะ แต่ไม่เคยอีเมลมาหาฉันเป็นภาษาไทยเลยค่ะยกเว้นคุยกันก็ภาษาไทยเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือถ้าอยู่ที่นู่นเนี่ยก็คือเรื่องภาษาอังกฤษอ่ะต้องใช้อยู่แล้วต้องใช้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย จะหลับจะฝันจะนอนจะอะไรก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
อืม อืม ระหว่างการฝึกงานเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม
เอ่ออุปสรรคปัญหาล่ะคะก็ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าหนึ่งเราไปฝึกงานแผนกการเมือง
อ่า
แต่เราเรียนภาษาอังกฤษ
อ่า
เพราะฉะนั้น
โอ้ยเบา
ทีนี้ค่ะ เราก็เลยไม่มีความรู้มากพอในเรื่องการเมือง เราก็ต้องขวนขวายก็ต้องถามซุปค่ะซุปเขาเนี่ยมันเราจะไปสัมมนาวิชาการเรื่องนั้นเรื่องนี้
ๆอ่า อ่า
ถ้าเราจะไปสัมมนารู้เรื่องเนี่ยเราก็ต้องมีคำถามเราก็ต้องมีความรู้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องซุปคะมีหนังสืออะไรให้หนูอ่านไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จัดมาได้เต็มที่เลยนะคะ
ต้องต้องต้องถามเยอะสุดท้ายมีอะไรอย่างนี้หรออย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ซุปก็จะให้มาค่ะเออทีนี้ซุปให้มาเล่มเดียวค่ะ
เออ
รู้สึกว่า
อ๋อ
จะดีละคะ คือหนูเรียนมาต้องหา reference หรือทำ literature review ไม่ต่ำกว่า ห้า อย่างค่ะ ห้า sources
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยขอซุปอีกซุปมาให้มาเป็นสิบเล่มเลยค่ะฉันก็อีเงียบ
อ๋อซุปประชดหรือเปล่าที่โซไป
ฉันไม่รู้ค่ะ
เออ ถามว่าสนุกไหมสนุกไหม
มากค่ะ เพราะว่า
เออถือว่าสนุก
ทุกคนดูแลดีเหมือนเราเป็นครอบครัวในนั้น เพราะว่าที่นั่นอะคนน้อยค่ะ
เออ
แล้วก็ดูแลกันทั่วถึงมีอะไรก็กินข้าวแล้วก็เลยกินได้ข้าวฟรีเยอะคือทำงานที่กงสุลนี่คุณประหยัดค่าครองชีพนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเขา อ๋อ แล้วเวลาที่แบบว่าไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูที่คุณสมบัติไหมว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างในการที่จะไปอยู่ในกงสุลเพราะว่ากงสุลมันไม่ใช่ง่ายๆที่เราจะเข้าถูกไหมเออ
อืม ค่ะ งั้นขอพูดในเรื่องของ supervisor expectation ก่อนแล้วกันเนาะเออ
อ๋อ
เราก็เลยถามซุป ซุปคะเนี่ยหนูทำงานมาตั้งนานแล้ว คือซุปคาดหวังอะไรกับหนูหรือเปล่า อะไรที่ตั้งความหวังไว้แล้วหนูได้ทำไหม
อ๋อ อ๋อ
เพราะอย่างแรกในซุปก็บอกว่าเอออย่างแรกเนาะ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ คือไม่ต้องดีมากแต่อยู่ในระดับที่ช่วยเหลือตัวเองได้
อ่า
และให้คนอื่นพึ่งพา
โอเค
ได้
yes no โอเค sit down เงี้ยอ่า
ใช่เพราะว่าเราอาจจะต้องไปเป็น translator บ้างในบางครั้ง
อ้าวแล้วเขาคาดไม่คาดหวังสูงหรอก็ในเมื่อเราเรียนสาขาภาษาอังกฤษนะเนี่ย
อ๋อแล้วสูงของเขาสูงเรามันไม่สูงเท่ากันนี่คะ เข้าใจไหมเออ
เออ
เพราะว่าเขาก็เป็น
จบเพ
elite
อ่า
เราล่ะ อะไร
อ่า
Elite แปลว่าอะไรคะ
อะไร elite ล่ะคะ เปิดดิกสิคะ E L I T E escape
E L I T E
elite ค่ะ
แปลให้หน่อยเถอะเราไม่มีดิก
เดี๋ยวไปเปิดดีกันแล้วกันทีหลังนะคะ
โอเคอะ
อ่า นั่นแหละค่ะ
ไม่สะดวกแปลให้ตอนนี้จริงๆอ่า
แล้วก็คุณก็ต้อง active ค่ะ ไม่ใช่อยู่อะไรแบบรอให้เขาสั่งงาน เราก็ต้องเข้าไปหา
อืม
เพราะบางทีซุปก็
อย่ามาง่วงเหงาหาวนอนแถวนี้เออ
รอดูเราเหมือนกัน ใช่ คุณก็ต้องมีความรู้เรื่องไอที
จริงเหรอ
ก็ต้อง
อ่า
จริงเหรอ
รู้จักเอาตัวรอดนะคะ
จริงเหรออย่างง่วงเหงาหานอน
ขอพอหน่อยนะคะตึ๊ด
ว่าไงคะ
อย่างง่วงเหลาหาวนอนเหรอคะ
ก็จริงสิคะไปทำงานไม่ใช่ไปนั่งหลับหรือไงคะ
อย่าจิกกันระหว่างเลยเดี๋ยวคนสัมภาษณ์คือดิฉันค่ะอย่าแย่งกันค่ะลมเสีย
โอเคโอเคโอเค
นั่นแหละค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกไหมแบบว่าหมายถึงคุณสมบัติอะไรเงี้ยนอกจาก active อ่ะมีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษแล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบว่าเราควรเตรียมตัวก่อนไปฝึกที่กงสุลอะไรเงี้ย
เออเราควรเตรียมตัวเรื่องว่าเราจะไปทำงานแผนกไหนต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับแผนกนั้น
อ๋อก็คือเหมือนรู้พื้นฐานขององค์กรแล้วก็แผนกที่เราจะไปอ่ยู่ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช ใช่แล้วก็เปิดใจให้กว้างค่ะยอมรับอะไรใหม่ๆเราจะได้อะไรเยอะมากคือเราไปแบบ blank ใช่ไหมเพราะนี่เมื่อเราไม่มีอะไรเราก็ตักตวงมาได้เยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ว้าว
อ๋อไฮโซ
เออนี่คือหัวใจสำคัญ
เออแล้วถ้าสมมติว่ามีน้องที่แบบว่าสนใจแบบเฮ้ยพี่คะหนูอยากไปแอลฝรั่งที่กงสุลอย่างเงี้ยแนะนำไหม
อุ๊ย
recommend ไหม
ชอบสไตล์ไหนอะ
<laughs> เอาแค่ฝรั่งพอเออ
เนาะ เอางี้ ไปกระทรวงสมมติกระทรวงต่างประเทศเจอเคยเจอข้าราชการหล่อๆไหม
เออ ไม่เคย
อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ก็เป็นเออเออใช่ไหมใช่ไหม
มีแก่ๆปะ
ไม่หมายถึง
ล่ะก็พูดถูกเออไม่ใช่
ไม่หมายถึงแบบว่าลูกชายเขาไง
เออ
เอ อ
เอิ
แม่
นะ
ม
ลูกชายห้าขวบลูกชายสองขวบลูกชายอายุห้าเดือนเอาไง
แรดไง เออ ไม่เป็นไรมั่นไว้ก่อนเออรอก่อนนะว่าปีกมดลูกฝ่อพอดี
เออ เอ้ย
<laughs> สบายใจนะคะ
นั่นแหละค่ะ
ก็คือว่า recommend อยู่ถ้าน้องจะไปใช่ไหมหมายถึงเอาก็ recommend อยู่
ใช่แล้วก็จะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ให้น้องไปทำอย่างไป paint
ซี เอส อาร์ คืออะไรคะ
ซี เอส อาร์ เอ่อสักอย่างนี่ค่ะ responsibility
เหนื่อยเนาะ
กิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ
อ๋อ
ใช่เขาก็จะมีว่าคือเราเราจะไม่เบื่อเลยแล้วเราก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้เราได้ทำตลอดเวลาแล้วสมมติเราฝึกแผนกการเมืองใช่ไหมเราก็สามารถไป
อ่า อ่า อ่า
ยังไงล่ะจะพูดว่าไปแรดก็ไม่ดีเนาะเราไปช่วย
เอาไม่ทันละ
เราจะไปช่วยเพื่อนค่ะที่อยู่ในแผนกอื่นอย่างสมมติแผนกวีซ่าอย่างเงี้ยเออมีอะไรช่วยไหมก็ช่วยได้หรือแผนกเออแผนกอะไรอะ
อ่า อ๋อ
general service อย่างเงี้ยค่ะอ๋อเพื่อนกำลังนู่นนี่นั่นอ้าวเราก็เราว่างค่ะเราก็ไปช่วยได้เราจะได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
เรียนรู้งานที่หลากหลายไม่ใช่แค่แผนกการเมืองอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ เออไฮโซนะคะก็สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากแบบว่าสำหรับท่านผู้ชมที่แบบว่าเอ้ยฉันอยากไปฝึกกงสุลอะไรอย่างงี้ไหมอยากบอกอะไรเขาไหมแบบว่าพี่คะหนูสนใจจุงเบอร์อะไรอย่างเงี้ยคีแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เฮ้ย
อยากบอกปะ
แล้วก็จะบอกเธอนะว่าเอ่อ statement of interest เนี่ยสำคัญมากเขาจะเป็นใบให้
เดี๋ยว
คืออะไรวะ
คล้ายๆว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว statement of interest คืออะไรอ่ะ
คล้ายๆ essay ปะ
statement คืออะไร interest คืออะไรก็คือว่า
statement แปลว่าคำกล่าว
มันจะเป็น interest แปลว่าอะไรคะ
สนใจค่ะ
แน่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสาธยายอธิบายว่าเราทำไมเราถึงสนใจ
อ๋อ
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยคือใช้ skill การเขียนที่เราเรียน writing ไง
อ๋อก็คือใส่
เออ
พอดีต่ำ
ลงไปใน
เรียนได้ใช้
มาก
เรซูเม่เหรอ
ตอนนี้แหละ เออมันมันไม่ใช่เรซูเม่ต่างหากอันนี้เออ
อ๋อ
statement นี้ก็ต่างหากคล้ายๆว่า
ก็คือเขียนแยกออกมา
ใช่แสดงทัศนคติของเราไปว่าเราต้องการงานนี้เพราะอะไรเราคิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าเออโอเค นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝนมากขอบคุณมากนะคะไหนอุตส่าห์ไปฝึกถึงกงสุลเชียงใหม่นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะผู้สนับสนุนรองใจดีของเรานะคะแป้งเด็กเบบี้มอยผดหายกลายเป็นผื่นค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
Walk Around Sound Check ที่สี่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ที่หัวลมเสีย